สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มสุรินทร์พากินแซ่บครับ วันนี้ผมได้ ส้มตำแล้วก็หางหมูกรอบครับนี่ครับ เห็นไหมครับโอ้ กรอบนะครับนะ แล้วก็จะมีขนมจีนไว้ด้วยครับ อืม นะครับ แซ่บๆครับ เลยนะครับ อืม วันนี้ไม่มีข้าวครับ กินประมาณเนี้ยแค่เนี้ย อืม อืม ลองดู กรอบปะ <laughs> อืม แซ่บ กรอบ แซ่บนัวเหมือนเดิมครับ อืม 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 อืมกรอบ อืม อืม มาเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับ อืมหางหมูกรอบกรอบ แซ่บนัวเหมือนเดิม อืม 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 แซ่บ อืม อืม แซ่บมากครับ อืม อร่อยมากเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ